หน้าลอกเป็นขุย พยายามทาบำรุงแล้วก็ยังแต่งหน้าไม่ค่อยติด ลองเปลี่ยนตรงนี้ สาเหตุในการที่ทำให้หน้าลอกเป็นขุยเนี่ยมีได้หลายสาเหตุเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราลองพยายามทาครีมก็แล้ว กินน้ำก็แล้ว ก็ยังไม่หาย ลองเปลี่ยนเจลล้างหน้าหรือโฟมล้างหน้าที่บ้านดู ยิ่งโฟมล้างหน้าทำให้เรารู้สึกว่าหน้าไม่มีความมันบนใบหน้าเลย แห้งเอียดเลยอะ่ะ ยิ่งจะทำให้ผิวหน้าเรายิ่งแห้ง ยิ่งลอก แล้วสุดท้ายก็ทำให้เราแต่งหน้าไม่ติด ลองใช้เป็น Callis Cleanser หน้านุ่ม ออกแบบมาเพื่อรักษาสมดุลของหน้า ด้วย pH ห้าจุดห้า ใกล้เคียงธรรมชาติของผิวที่สุด เหมาะกับทุกสภาพผิวไม่ว่าจะแห้งหรือผสม เนื้อครีมจะเป็นแบบเจลใสแบบนี้ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมมันอ่อน เราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นแบบอุ้ยน้ำหอม พอเรานวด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 จะเห็นว่าจะเกิดฟองน้อยมาก แบบนี้จะช่วยรักษาความชุ่มชื้น ใครที่กำลังหา cleanser อ่อนโยน และให้ความรู้สึกนุ่มหลังใช้ ลองเปิดใจให้ Callis Cleanser หน้านุ่มดู สามารถไปตำในตะกร้าได้นะ